อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆฝรั่งไปเดินออกกำลังกายปีนเขาด้วยกันค่ะ ฮัลโหลดามา ตรงนี้นะคะที่เราจะหยุดพักกินข้าวกันกับ สาวๆฝรั่ง อยากให้พี่น้องมาเห็นมาส้มน้ำเด้เบิงธรรมชาติได้พี่น้องเอ้ย ข้างล่างนั้น เป็นทะเลสาบนะคะ อยากให้มานำได้สวยงามหลาย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีโอกาสออกมาข้างนอกนั่งเอาวิตามินดีสักหน่อยนะคะ แดดออกวันนี้มีความสุข ก็เลยออกมา เดินป่าเดินเขากับเพื่อนๆฝรั่ง ที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะเนี่ย สาวๆฝรั่ง ก็เลยออกมานั่งกินลมชมวิวกับบรรยากาศสวยๆค่ะ
Det er ikke jeg, da. Så fire ganger
นี่แหละค่ะบรรยากาศของประเทศนอร์เวย์
i
สวยงามตามท้องเรื่องมากๆ
det
วันนี้อากาศดี ว่าอากาศดีมีแดดแต่ก็ยังแปดองศานะคะ
Så det det går
ตรงข้างล่างนั้นเป็นทะเลสาบ สามารถพายเรือตกปลาน้ำจืดได้นะคะ
Det blir faktisk god, så har litt aprikos ved siden.
Altså, for jeg har altså sittet og sminka henne
Du sier det. Og så vart hun vart ikke
dagen før. Nei.
hvite.